ค่ะเพื่อนๆที่ทิพย์ก็พาเข้าครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาพบกับทิพย์นะคะทิพย์จะผัดนะผัด ก็ใส่เครื่องไปแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผัดผักบุ้งนะคะจะใส่น้ำพริกเผาด้วยนะพริกเผาตัวนี้ นี่น้ำพริกเผาต้มยำนะที่ทิพย์ใส่ไป ชอบนะ ใส่ไป แค่นี้นะคะสามช้อนชานะคะ เสร็จแล้ว ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่พริกนะคะเพื่อนๆกินง่ายๆนะคะ ใส่แต่น้ำพริกเผาพอ พอดีไม่มีมะนาวก็เลยไม่ใส่ รสชาติใช้ได้นะที่เติมน้ำนิดนึง สุกแล้วนะคะปิดแล้วนะคะนี่ปิดไฟแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆกินง่ายๆนะกินกับข้าวเจ้า สุดยอดนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ที่ทิพย์ไม่รู้ว่าภาพมันจะได้ครบหรือเปล่าเนาะแต่โดนอะไรเข้าไม่รู้แล้วก็มันดับไปรอบนึง ก็ ทำไมผัดอันนี้พี่ทิพย์เอาผักบุ้งใส่ก่อนนะคะเพราะว่า กากหมูนี่มันเจียวไว้แล้วกับกระเทียมนะคะก็เลยยังไม่ใส่ใส่ทีหลังใส่ผักบุ้งไว้ก่อน แล้วก็มาปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาล อ่า อะไรนะ เต้าเจี้ยว แล้วก็ เอ่อ น้ำพริกเผานะคะ ก็ขนมขนอก็ไม่ใส่นะอันนี้นะใส่น้ำพริกเผาอร่อยดี นะเคยทำแล้วหลายรอบแล้วแต่ไม่เคยทำคลิปนะคะ ก็ถ้ายังไงถ้าชอบก็ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะสวัสดีค่ะ